สวัสดีครับพบกับผม กิวี่ ยี่สิบสี่ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Resident Evil สี่ เวอร์ชั่นตัวเต็มโหหลังจากที่รอมันเนิ่นนาน ในที่สุดก็ออกมาให้เราเล่นกันแล้ว <laughs> อุ้ยดีใจตื่นเต้น ก่อนอื่นเลยเรามาดูนี่ดีกว่าครับซับไตเติลภาษาไทย ใช่ป่ะ อยู่ไหนเนี่ย อ่า ซับไทย ต้องมีแล้วนะ ไม่มี <laughs> คือขอพูดอะไรหน่อยนะ คือมันก็มีทุกภาคอะทำไมภาคนี้ไม่มี คิดว่าคนไทยเก่งภาษาอังกฤษเหรอฮะ ขนาดนายกยังพูดอังกฤษไม่ได้ คือเนื่องจากที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมน่าจะอ่านแล้วก็แปลออกมาไม่ทัน ผมจะทำการพากย์ใหม่ทีหลังทั้งหมดนะครับ ก็โปรเจกต์นี้ตั้งใจทำมาก <laughs> คน cast ลง YouTube เยอะแยะ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมก็ผมขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ กดไลค์คอมเมนต์นะครับ เออ จะได้มีคนเข้ามาดูเยอะๆ เม้นอะไรก็ได้แต่อย่าสแปมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยไป ลุย ไม่ต้องเสียเวลา New Game Standard พอ <laughs> เดี๋ยวมันจะยากเกินไป โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
Y que aquí te ofrecemos.
เป็นภาษาสเปนแน่เลยอ่ะ ไม่มีซับขึ้นนะครับ หญิงสาวถูกจับมา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสับเลยเหรอ โอ้นึกว่าจะให้เห็นหัวหลุด <laughs> ตกใจหมด เดี๋ยวก็ติดเหลืองอีก เดี๋ยวก็ติดเหลืองอีก สามสิบกันยาปี
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
It's a day I'll never forget.
ในวันนั้นผมจำไม่เคยลืมเลย ตำรวจภายในตัวผมได้ตายลงไปในวันนั้น
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out,
คืนนั้นแรคคูน ซิตี้ได้ถูกกวาดล้าง ต้องขอบคุณอาวุธ
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ชีวภาพที่ ถูกคิดค้นโดยอัมเบลล่า ผม สามารถเอาชีวิตรอดออก
Somehow I made it out,
มาได้แต่ว่าหลายคนนั้น
but too many others weren't so lucky.
ไม่ได้โชคดีแบบนี้ หลังจากนั้นไม่นานผมถูกเรียกตัว
I was asked later to join a top-secret government program.
ให้ไปเข้าโครงการลับ ของรัฐบาล
Not that I had a choice.
ซึ่งผมไม่มีทางเลือกมากนัก
The training,
การฝึก และก็ภารกิจทั้งหลายนั้น
punishing missions, nearly killed me.
มันเกือบที่จะฆ่าผม
But at least I kept my mind off everything.
แต่อย่างน้อย ผมก็ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องพวกนั้น
If I could just forget what happened that night.
ถ้า ผมสามารถลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้
The pain,
ความเจ็บปวด
even for a second.
แค่เพียงสักเสี้ยววินาทีเดียว
This time,
แต่ครั้งนี้
it can be different.
มันจะต้องไม่เป็นแบบนั้น
It has to.
แน่นอน โอ้รอบนี้เป็นเพลงขึ้นนะ ไม่เหมือนใน demo ครับ โอเค อันนี้ก่อนจะ demo แน่เลย ขับรถมา อุ้ย สวยเช้ง บอกมาทีสิไอ้หนู เอ็งมาทำอะไรในที่ที่มันน่าขนลุกแบบนี้เนี่ย แถวนี้มันไกลปืนเที่ยงมากเลยนะ ก็แค่มาตามหาใครบางคน เฮ้ยใครบางคนที่ว่านี่คงจะโคตรสำคัญเลยล่ะสิ หัวหน้าถึงกับสั่งโดยตรงมาเลยว่าให้ช่วยนายเนี่ยเฮ้ยเบื่อ แง่ล่ะก็คงไม่ได้สั่งให้พวกคุณมาย่างมัดเมลโล่ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยดูมันพูดสิ หรือพวกคุณอยากทำแบบนั้น นายนี่มีอารมณ์ขันดีนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวฉันจะเล่าความลับอะไรให้ฟังก็แล้วกัน แค่เราสองคนนะจะว่ายังไงดีอะแถวนี้มันมีคนหายบ่อยมากเลยอะซึ่งไม่รู้หายไปไหนเหมือนกัน มันก็คงเป็นวันธรรมดาธรรมดาของตำรวจสินะครับ อืม สัปดาห์ก่อนก็มีการค้นหานักปีนเขาที่หายไป รบกวนด้วยนะถ้าเกิดผมหายตัวไป เฮ้ยไอ้นี่ดิ ก็มาตามหาคนบางคนนะครับไม่ได้บอกไปว่ามาหาใคร <laughs> ผมคิดว่าที่นี่แหละ อ่าน่าจะที่นี่แหละ คือไปยิงกระต่ายแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันกลับมา โอ้ย ไม่น่ากินเบียร์เยอะเลยเมื่อกี้ดินี่ไส้มันเน่าพันนี่วะนี่
นี่เมียไปแดกลาวลาวแล้วเติ้ลนะ
ก็กินกับเติ้ลนั่นแหละ พูดสเปนกันด้วย โหสูบบุหรี่ไม่ดีนะครับ
เอาบุหรี่ไหม
ไม่ดูดดีออนนะดีดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็ก ลีออนไม่ดูดบุหรี่ดูดแต่บุรุษอ๋อไม่ใช่ล้อเล่น เฮ้ยชาติว่างเวงมีพี่มานี่ โอ้โห ฉี่อย่างนี้ไม่น่ารอดไม่รอดหรอก เออ ใครอัน มีคนอยู่ตรงนั้นไหม เฮ้ยเจ็บแหมมนี่กูยิ่งตายใครแกล้งกูอ่ะ ลุงแกกล้ามากเลยนะ อ่ะเปิดเพลงฟังสักหน่อยคลายเครียด สัญญาณไม่มีอีกเฮ้ย นี่เขาไปเยี่ยวหรือไปขี้เนี่ย ก็จะตกส้วมตายแล้ว บางทีนายอาจจะไปช่วยดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวฉันเฝ้ารถให้เองแต่โดนใบสั่งมาแย่เลย
ช่วยได้มากเลยครับ โอ้ให้เล่นแล้วเหรอ โอเค chapter หนึ่ง เอ้าเราเดินมาดูได้เหรอ ใน demo ผมไม่ได้เดินมาดู โอเค นาย เราคงลากันแค่นี้แหละ <laughs> ฉันรู้ชะตากรรมนายแล้ว คือเดี๋ยวถ้าเนื้อเรื่องอะไรมันเหมือนกับใน demo เป๊ะ ผมจะตัดมาต่อจาก demo เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ว่า demo ที่ผมเล่นมันเป็นยังไงเนอะเออแบบผมจะได้ไม่ต้องลงซ้ำอะครับ คือมันเหมือนเดิม โอเคครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องหลังจากต่อจาก demo นะครับ นี่เลย หลังจากที่ <laughs> มีคนเคาะระฆังและชาวบ้านทั้งหมดก็เดินเข้าไปหลังประตูนี้ครับ โอเค ผมจะต่อจากตรงนี้แล้วกันเนาะ ไปลุยอุ๊แผนที่เหรอเนี่ย โอเค ขออนุญาตไล่เก็บของแถวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ของที่เก็บมาก็น่าจะหมดแล้วนะ ประมาณนี้แหละ เอาล่ะ ไหน ทีนี้ผม ผมลืมแล้วว่ามันต้องไปยังไงต่อ ผมจำภาคต้นฉบับไม่ได้แล้วครับ <laughs> เอาละงมทางทีเนี้ย อุ้ยหลงหลงสมุนไพรลีออนชอบอันเนี้ย เอาล่ะผมว่าน่าจะทางนี้แหละ มันไม่มีทางอื่นให้ไปแล้ว โอ้ ถูกแล้ว ไป อุ้ย เสียงใคร ผมได้ยินเสียงชาวบ้าน ชาวบ้านเพียบ อ๋อ นี่ไง อีเจ เกมนี้ stealth ได้ครับ สบายๆเนาะ จิ้มหน่อย <laughs> อุ้ย โอ้โห เรายิงไม่ได้ ยิงแล้วแตกตื่นชัวร์ ฟันได้ไหม เออ จิ้มให้มันโดนๆหน่อยดิ ไปฝึกทหารมาตั้งหลายปี ลง โอ้โห ถือซาบาต้า ขอทิมหน่อยครับ เออ โอ้ โอ้ยิงไม่ได้ แตกตื่น มันเหมือนจะมีอะไรพุ่งออกมาเลยนะเนี่ย สงสัยคิดไปเอง ลีออน แค่นี้ก็ปีนไม่ได้เหรอ โดดทางหน้าต่างไง อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไร ตรงนี้น่าสงสัยมาก puzzle เหรอ นั่น ไม่มี ต้องไปหาสินะ อุ้ย ห้องนี้เปิดได้ ไปไหนอะ โอ้กับระเบิด ตั้งอย่างนี้ใครจะไม่เห็นเรา เราปลดได้ไหมอะเออ โอ้ ต้องเข้าใกล้มากเลยถึงปลด เอ้า ปลดสิ เออ กระสุนลูกซอง ขอบคุณครับ นี่อะไรอะ puzzle อีกแล้ว อ๋อ หมุนดู ไม่ได้ครับ ฟันเฟืองหาย ต้องหาฟันเฟือง คือต้องขออภัยด้วยนะครับ คือถ้าเสียงผมขึ้นจมูกนิดหน่อยครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ก็เป็นไข้หวัดครับตอนนี้ และหน้าบ้านทำถนนด้วยฝุ่นเยอะมาก ขออภัยล่วงหน้าครับ เฮ้ย โอ้โห แล้วเข้าไป ต้องเข้าอย่างนี้ เอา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  อีป้า เออ เออ มันมีเสียงตัวอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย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  ใครอ่ะ โอ้ เจอเร็ว เจอเร็วอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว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 อุ้ยไอ้นี่มัน โอ้ ผีหัวควาย ไม่ใช่หัวควาย หัวกระทิง มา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  เอ้ย ไม่ได้จะโดด จะเตะ จะเตะตะหาก ไม่ใช่จะโดด <laughs> อ๋อ เออ เราเตะบันไดไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ เตะบันไดไง แล้วเราลงอ้อโอ้โอ้โอ้ชาวบ้านวืด ไปเร็ว ไป อย่างนี้ต้องระเบิดแล้วล่ะ ถ้าเยอะอย่างนี้ เออ ลูกซองมา เอาลูกซองมา พี่ เออโอ้ดีนะกดทัน เออ เอ้ย โห มันก็ไม่ได้อึดเท่าไหร่นะ หุยอัญมณี ขอของนะครับ เอาละฟันเฟืองได้แล้ว อุ๊ย kitchen knife มีดทำครัว โอเค เทนี้ไก่ก็ตื่นแล้ว เรายิงได้เลยครับ ไม่ต้องกลัว นี่อะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้เรากำจัดเหรียญสีน้ำเงินรอบๆนี้ครับ โอเค ก็ได้นะ ไม่น่ามีปัญหาครับ เราเอาเอาเก็บมาแล้ว <laughs> ว่าจะอ่านใหม่ เดี๋ยวลองหาดูครับ ผมว่ามันอันแน่ แวบแวบ ตาวิเศษเห็น อุ๊ยอุ๊ยโอ้พอดีเลย ปีนออกมาเจอ เหลืออันสุดท้ายแล้วครับ อยู่ที่ไหนอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราเปิดฟันเฟืองก่อนแล้วกันครับ มันอาจจะโผล่มาเนาะ เอ้า ใส่ไปเลย ปั้งเขาให้ หมุน ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละ ผมได้กลิ่น <laughs> น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปได้ ฮันแน่ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ ใช่ไหม ไม่งั้นมันจะทำทางเอาไว้ทำไม ไม่มีจริงเหรอ อ๋ออ๋อมันทำไว้ไปไปตรงหีบ โอเค อ่ะ อะไรเนี่ย เออ ไห เขาบอกว่าเอาอัญมณีมาใส่ได้ครับ โอเคไหนลองใส่ดูสิ เอ่อ อัญมณีเราอยู่ใน นี้ อ๋อ เราใส่ได้อย่างอิสระเลยใช่ไหมภาคนี้ ของเดิมมัน สี่พัน ใส่เข้าไป กลายเป็น เจ็ดพัน ใส่อีกเม็ดหนึ่ง กลายเป็น หมื่นสองพัน โอ้โห รวยแล้ว <laughs> โอเค เราใส่ไว้เลย รอขาย เอ๊ะ ทำไมมันหายากหาเย็นขนาดนี้เนี่ยฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มัน mark บอกอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า เดี๋ยว จริงอะ แล้วเราจะหาทำไมอะ ถ้ามัน mark บอกไว้ อยู่ในโรงนา อันนี้เหรอ อ๋อ เอา เอาใช่จริงๆด้วย เอา หรือว่ามันแบบว่า คือถ้าเราเดินผ่านแล้วเราบังเอิญหาไม่เจอ มันจะบอกให้ในแผนที่เหรอ โอ้ ระบบนี้ก็มีด้วย เออ มันก็อาจจะดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องแบบงมอยู่นานอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว หรือว่าเอาไปขายพ่อค้าหรือเปล่าครับ อุ๊ยอุ๊ย อ๋อ อ๋อ ไหนว่าไม่มี Quick Time Event <laughs> ไหนว่าภาคนี้ไม่มี มันมีชัดๆเลย ตกใจเกือบกดไม่ทัน แล้วยังไงต่อล่ะนี่ วิ่งกลับเหรอ โอ้ มันโดดมา โอเค มาดิ มาดิ มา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  ไม่มา ต้องเดินไปหาอีกเสียเวลาไหมเนี่ย โอ้ยืนเป็นนายแบบเลยนะนาย เห็นแล้วเหรอ เจ็บตาใช่ไหมล่ะ เอายาหยอดตาไปกิน ตายเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 มันโดนได้ยังไงวะเนี่ย เอาทางนี้เหรอ มีทางเมื่อกี้ไม่เห็น โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มีเวลายิง ไปก่อนไปก่อน เออ อีเจ๊ยาหยอดตาเอาไปกิน ตายยัง ยังเหรอ ยัง โหต้องใช้แล้วโหมีดจะพัง พังแล้วนี่หว่า ไม่ใช่จะพัง หมั่นไส้ไอ้สองตัวนั้นอะ สักหน่อยได้ไหม ทดสอบความแม่น โอ้โห เป้าสายมากเลยนะ เอาร่วง <laughs> อ๋อ ยิงให้ร่วงได้ ไม่โดน โอ้ย นิ่งๆดิ เออ ขอของดีๆ โอ้สี่ร้อยบาท โอ้โห ทางไม่น่าไว้วางใจเลยนะเนี่ย โอ้กระตุกด้วย โหลดผี โอ้ค้างคาว ยิงได้ปะ ไม่ได้เหรอ ตกใจลั่นไปหนึ่งนัด เสียกระสุนฟรีไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นหรอก อุ้ย ติดอย่างนี้ใครจะไม่รู้เนี่ยฮะ ขอเลย อุ้ยอุ้ย มันหันหน้ามาทางนี้ด้วยนะเนี่ย กับดักนะ กับดักตัวเองอ่ะ อุ้ยอย่าขว้างดิ ตกใจมาเหยียบกับดักเร็ว ก็บอกว่า โอ้ยเสียกระสุนฟรีวะเนี่ยไอ้พวกนี้ เดินมา เหยียบเหยียบ มันฉลาดด้วยนะเนี่ยมันไม่เหยียบ เออไม่เหยียบก็ไม่เหยียบ มีดปอกผลไม้ โอ้แต่ว่าใช้ได้แค่สองทีอ่ะมีดนี้ ก็โอเค ยามฉุกเฉินไงอ๋อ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  จะเตะไม่ได้จะฟันไอลีออน next ใครต่อล่ะแกเหรอ แกใช่ไหม มา อย่าอย่าวิ่งมา โอ๊ยอุ้ยแย่แล้วจะตายจะตาย เออกลางกลางอาณาเขตเออสมุนไพร โหเรามีเยอะมากเลยนี่หว่าไปเก็บมาตอนไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด เออคราฟเอาเอาคราฟอีก กินเลยครับเอาหนึ่งเม็ด เออ เตะเลยกวาด คือมันน่ากลัวตอนมันวิ่งมานี่แหละเนี่ยคือบางทีมันไม่กระตุกไงพอไม่กระตุกปุ๊บผมก็จะโดนแทงแล้วก็อุ้ย ไอ้ลุงพอแล้ว อุ้ยมาพร้อมกันสามคนจะเอายังไงดีแล้วเออ ตายไหม ตายนะ โอ้โห ตายแบบเสื้อเสื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดูเสื้อลุงอยู่ไอ้ใครมันขว้างวะ กำลังดูอยู่ว่าเสื้อมันพลิ้วไหวได้ใครเมื่อกี้อ่ะโอ้เลือดจะหมดหลอดเดี๋ยวผมว่าต้องอันนี้แล้วล่ะโอเค ไหนคนไหนเล่นของเล่นของแรง เสียงมันอยู่แถวนี้อ่ะ อ๋ออีเจ๊ มาดิ จุดดิผมแม่นนะจะบอกให้ผมฝึกมาหลายปี อ้าวขว้างมา ใครมันจุดอีกวะเนี่ย เอาชิบหายแล้วอย่าอย่าพึ่งอย่าอ้อโอ้ยเดี๋ยวมัน save ไกล save ไกลมากต้องกินแล้วอ่ะ ผมเสียเวลามากเลยกับไอ้พวกนี้นี่ เอาจุดดิอยากจุดจุด จุด จุดนะเออ <laughs> อ่ะ เรียบร้อย เจ๊อีกคนหนึ่งอ่ะ จุดดิ เออ อย่าขว้าง ทำไมชนวนมันนานจังวะ ทีขว้างใส่เราอ๋อลูกหมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกำลังจะกดยิงเลย เอาใหม่เจ๊ขว้างมาผมจะเอาแบบแม่นๆเลย นี่ โชว์ไปก่อนหนึ่งดอกอีเจ๊ อือตาย เอ้าบันไดก็มีนี่หว่า <laughs> จะยิงทำไมไกลๆเนี่ย เสียงใครกำลังพังประตู ผมได้ยินนะ โอ้ย เล่นลำบากมากเสียงขึ้นจมูก เนี่ย มันมีเสียงคนกำลังเคาะประตูอยู่ นั่นน่ะ เราไม่มีอะไรเปิดได้เลย เออ อุ้ย ใครอ่ะ เดี๋ยวผมช่วยครับ เดี๋ยวผมช่วยเอง เขาบอกว่าที่นี่แหละ แอชลีย์อาจจะถูกพาตัวมาที่นี่ อาจจะกำลังเคาะประตูอยู่ ไม่ใช่เคาะประตู เคาะกรงขังให้เราได้ยิน เสียงอะไรอ่ะ เสียงแอชลีย์กำลังส่งเสียงให้เราไปช่วยไง ไม่ใช่หรอกจะบ้าเหรอ ไม่งั้นเกมมันจะจบเร็ว นี่ไงแอชลีย์ ลุงเคาะอะไรครับ ลุง เคาะ เคาะ เคาะอะไร ผมช่วย ฮะ ตอกตะปูซ่อนอะไรไว้ อะไรคือการเหยียบแล้วแงะ ไป โอ้โห โคตรมืดเลย โอ้โคตรมืด มืดจัด อย่านะ อุ๊ย เสียงใคร แอสลี่ ผมช่วยเอง แอสลี่ ผมมาแล้ว ไม่ใช่ ไอ้
อุ้ย
ไอ้นี่นี่นะ
มันเจ็บนะเว้ย
ก็ดูเหมือนนายกำลังอยากจะพูดอะไรนี่นะ
อ๋อเหรอช่างสังเกตดีนี่นะว่าแต่นายมีบุหรี่สักตัวปะ
จะให้ฉันฆ่านายเหรอ
เฮ้ยฉันล้อเล่นนะรีบแก้มัดให้คนรอหน่อยเร็ว อึดอัดนะเนี่ย โอ้โอ้ให้ตายสินั่นเขานี่นะ
ฮะ
อื
แกเป็นใคร
มอุ้ยอุ้ย
หยุดอยู่ตรงนั้นเลยไม่
ไอ้นี่มัน
มานี่ ไปโน่น
ชิบหายคนหล่อทนดูไม่ได้
ฉันเป็นใครไม่สำคัญ แต่ฉันไม่ใช่อันเดอร์เทเกอร์
ผมนึกว่า Undertaker โอ้โอ้
จึกเขาให้
เรียบร้อยโดนฉีดปรสิต โอ้ย เอาจบเกมแล้วเหรอ เอาไม่ใช่ จบ chapter เอา save ได้เลย โอเค save ก่อน โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาต่อกันตอนหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย อีมันจริงๆ ขออภัยสำหรับเสียงที่ขึ้นจมูกนะครับ อาจจะพูดไม่ชัดเนาะ พอดีจมูกผมตันไปหมดแล้วตอนนี้ โอเค แล้วเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย